สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการที่นี่อยุธยา ในช่วงขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพื่อประชาชนครับรายการที่เกิดขึ้นมาเพื่อสร้างการรับรู้ให้กับพี่น้องประชาชนได้ทราบว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั้นทำอะไรบ้างและก็มีภารกิจอะไรบ้างนะครับผ่านเรื่องราวผ่านภาพของกิจกรรมต่างๆแล้วก็ คำบรรยายหรือว่าการอธิบายของ ผู้ที่เกี่ยวข้องในหน่วยงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับวันนี้ครับคุณผู้ชมครับเราจะมาฟังเรื่องของการศึกษา ต้องบอกเลยว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาให้ความสำคัญในเรื่องของการศึกษามาก นะครับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยในช่วงของสิบปีหรือว่า ยี่สิบปีที่ผ่านๆมาเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยามีการพัฒนามีการลงไปตามโรงเรียนนะฮะโรงเรียนอย่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดนี้ก็มีโรงเรียนในสังกัดนะโรงเรียนวัดปากคาโรงเรียนวัดช่างทองอย่างเนี้ยนะครับก็จะมีการไปช่วยเหลือไปพัฒนาไปทำกิจกรรมต่างๆนะครับแล้วก็ สนับสนุนงบประมาณต่างๆเข้าไปด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นการเรื่องของการศึกษาซึ่งเขาก็มีแนวทางในการดำเนินการอยู่แล้วนะครับอ่ะวันนี้จะไปฟังผู้ที่เกี่ยวข้องในเรื่องการศึกษาครับ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา กับภารกิจงานด้านการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม เป็นนโยบายที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา มอบให้ส่วนราชการ ซึ่งเป็นกองที่ดูแลรับผิดชอบงานด้านนี้ ได้แก่กองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมค่ะ ซึ่งกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนั้น จะต้องมีหน้าที่ในการส่งเสริม สนับสนุนภารกิจงานด้านการศึกษาให้มีคุณภาพ โดยเริ่มตั้งแต่การจัดให้มีสถานศึกษาในสังกัด ซึ่งณปัจจุบันองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาของเรา มีโรงเรียนในสังกัดจำนวนสามแห่งด้วยกัน ได้แก่โรงเรียนวัดป่าคาเจริญวิทยา เป็นโรงเรียนที่จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ ระดับ อนุบาลจนถึงมัธยมศึกษาตอนปลายค่ะ ส่วนอีกโรงเรียนหนึ่งก็จะเป็นโรงเรียนวัดช่างทองบุญบำรุงราษฎร์ โรงเรียนวัดช่างทองจะจัดการศึกษาตั้งแต่ระดับอนุบาลจนถึงประถมศึกษาชั้นปีที่หก แล้วล่าสุดนะคะในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภาคเรียนที่หนึ่งเราได้จัดให้จัดตั้งให้มีโรงเรียนเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งโรงเรียนมาอยู่ในสังกัดอยู่ในกำกับดูแลขององค์การบริหารส่วนจังหวัด ได้แก่โรงเรียนอนุบาลศูนย์ศิลปาชีพบางไทร ในพระราชูปถัมภ์ ซึ่งเราได้รับมอบภารกิจนะคะการจัดการศึกษาของโรงเรียนอนุบาลมาในครั้งนี้ การศึกษาของโรงเรียนอนุบาลเราจัดให้มีระดับของการจัดการเรียนการสอนโดยมุ่งเน้นเฉพาะเด็กปฐมวัย ดังนั้นนะคะเราก็จะจัดให้ให้มีการการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับอนุบาลหนึ่งถึงอนุบาลสามอนุบาลสามนะคะ ถ้าเทียบกับช่วงอายุเนี่ยก็คือช่วงอายุ สาม สี่ ห้านะคะสามขวบสี่ขวบห้าขวบนะคะซึ่งเราถือว่าเด็กปฐมวัยนะคะเป็นเด็กที่เป็นรากฐานนะคะของเด็กแล้วก็เยาวชนที่จะเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ ที่จะมีอนาคตนะคะสร้างสร้างความดีสร้างชาติได้ในอนาคตของเรานะคะเราก็เลยมุ่งเน้นแล้วก็มีความตั้งใจและมุ่งมั่นเป็นอย่างมากสำหรับโรงเรียนอนุบาลนะคะที่จะทำให้โรงเรียนอนุบาลศูนย์ศิลปาชีพบางไทรเนี่ยเป็นโรงเรียนต้นแบบในระดับประถมวัยต่อไปนะคะซึ่ง ถ้าพูดถึงเรื่องของการบริหารจัดการสถานศึกษาในสังกัดนะคะขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั้นนะคะองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกนะคะในในการจัดบริการสาธารณะให้กับประชาชนเพราะเรามองว่าประชาชนเราต้องเริ่มส่งเสริมสนับสนุนหรือพัฒนาศักยภาพตั้งแต่เริ่มเริ่มต้นของการเติบโตนะคะก็คือในวัยเด็กนั่นเองนะคะเมื่อเด็กๆมีความรู้นะคะมีเหมือนมีเกราะนะคะที่จะเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะก็สามารถนำความรู้ไปต่อยอดขยายผลสู่การศึกษาในระดับสูงที่สูงขึ้นต่อไปนะคะสำหรับการสนับสนุนนะคะถามว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะสนับสนุนหรือส่งเสริมโรงเรียนในสังกัดอย่างไรบ้างนะคะ เนื่องจากว่าเป็นโรงเรียนในสังกัดเนี่ยอำนาจหน้าที่ของขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยพูดได้ว่ามีอำนาจหน้าที่เต็มที่เลยนะคะที่จะพัฒนาโรงเรียนในทุกๆด้านนะคะไม่ว่าจะเป็น ด้านบุคลากรนะคะถ้าขาดแคลนบุคลากรเราก็ดำเนินการสรรหานะคะให้มีบุคลากรในสาขาวิชาที่ขาดแคลนได้ในทันทีเนื่องด้วยงบประมาณนะคะเรามีจุดแข็งในเรื่องงบประมาณนอกเหนือจากนั้นนะคะจุดแข็งของเราสำหรับการจัดการศึกษาเนี่ยองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นขนาดใหญ่นะคะดังนั้นเราจะ ค่อนข้างจะมีจะมีจุดแข็งในเรื่องงบประมาณที่เราจะสามารถสนับสนุนในส่วนของอาคารสถานที่หรือไม่ว่าจะเป็นการปรับปรุงภูมิทัศน์ของโรงเรียนให้น่าอยู่น่าเรียนนะคะเพราะว่าสมัยนี้นะคะการสร้างบรรยากาศการจัดการเรียนการสอนให้ผู้เรียนเนี่ยรู้สึกว่าอยากมาโรงเรียนนะคะอยากเรียนรู้เป็นสิ่งสำคัญมากๆนอกจากนั้นนะคะในในเรื่องของการศึกษาเนี่ยทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาของเรานะคะก็ยัง เขาเรียกว่า คือ เน้นมุ่งเน้นนโยบายนะคะซึ่งเราจะนำแนวทางหรือนำนโยบายระดับชาติเนี่ยมามาวางแผนนะคะในการปฏิบัติงานนะคะให้สอดคล้องกับนโยบายของผู้บริหารหรือนโยบายขององค์กรด้วยนะคะซึ่งตอนนี้นะคะจะเห็นได้ว่าในโลกในยุคปัจจุบันเนี่ยสิ่งที่สำคัญมากๆก็คือในเรื่องของเทคโนโลยีตอนนี้นะคะสิ่งที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ย ดำเนินการส่งเสริมและสนับสนุนเป็นอย่างมากนะคะก็คือส่งเสริมเรื่องสื่อที่เป็นสื่อทางเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมนะคะให้กับโรงเรียนในสังกัด จะสังเกตได้ว่าตอนนี้นะคะโรงเรียนในสังกัดโดยเฉพาะโรงเรียนวัดป่าคาเจริญวิทยา ห้องเรียนของนักเรียนในแต่ละห้องนะคะเราจัดให้มีกระดานเราเรียกว่ากระดานอัจฉริยะกระดานอัจฉริยะจะมาทดแทนกระดานดำหรือไว้บอร์ดในสมัยก่อนนะคะข้อดีของกระดานอัจฉริยะก็คือจะเป็นสื่อกลางนะคะในการนำนักเรียนในห้องเรียนนะคะไปสู่โลกกว้างด้วยเทคโนโลยีด้วยสัญญาณเชื่อมต่อเครือข่ายทางอินเทอร์เน็ตต่างๆนะคะก็จะทำให้นักเรียนเนี่ยสนใจเรียนมากขึ้นแล้วก็กระตุ้นการเรียนรู้แล้วก็ได้ได้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนดีขึ้นนะคะนอกเหนือจากนั้นยังมีหลักสูตรต่างๆนะคะที่ที่เรา นำมานะคะให้ผู้เรียนได้ได้ศึกษาแล้วก็เรียนรู้เช่น ก็ต้องขอยกตัวอย่างโรงเรียนวัดปากคาอีกเช่นเดียวกันเนื่องจากว่า ถ้าเป็นโรงเรียนในสังกัดสามแห่งเนี่ยโรงเรียนวัดปากคาจะเป็นโรงเรียนที่มีจำนวนนักเรียนมากหน่อยถ้าเป็นระดับมัธยมเราจะถือว่าเป็น โรงเรียนมัธยมระดับกลางนะคะต้องบอกว่าล่าสุดเนี่ยเรา กำลังรอรอประกาศผลนะคะโรงเรียนรางวัลพระราชทานนะคะระดับมัธยมขนาดกลางนะคะซึ่งเราเราผ่านในระดับจังหวัดไปแล้วนะคะซึ่งในระดับประเทศเนี่ยเรารอรอผลอย่างเป็นทางการอยู่นะคะซึ่งอันนี้ก็เป็นความสำเร็จแล้วก็ความภาคภูมิใจนะคะที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยทุ่มเทนะคะทั้งกำลังกายนะคะกำลังใจกำลัง ทรัพย์นะคะในการเข้าไปส่งเสริมสนับสนุนนะคะ ขอกลับมาที่ เรื่องของการส่งเสริมการเรียนรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีหลักสูตรหนึ่งนะคะที่โรงเรียนวัดปากคาเจริญวิทยาจัดให้มีนะคะก็ก็คือหลักสูตรห้องเรียนมัลติมีเดีย สำหรับหลักสูตรนี้นะคะได้รับการตอบรับจากนักเรียนเป็นอย่างมากนะคะคุณครูนะคะก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจสอนและเราได้ทำ เอ็ม โอ ยู กับทางมหาวิทยาลัยหลายแห่งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาด้วยในการที่จะเอื้อนะคะหรือสนับสนุนในภาคปฏิบัติให้กับนักเรียนนะคะได้ไปใช้วัสดุอุปกรณ์ในส่วนที่โรงเรียนอาจจะไม่มีสำหรับห้องเรียนมัลติมีเดียดียังไงนะคะจะเป็นห้องเรียนที่เราเนี่ยทำให้กับนักเรียนได้ได้มีความรู้นะคะในเรื่องเกี่ยวกับการถ่ายภาพการตัดต่อหนัง ทำคลิปวิดีโอนะคะซึ่งเรื่องเหล่านี้เนี่ยอยู่ในกระแส อยู่ในกระแสของสังคมในปัจจุบันสิ่งที่นักเรียนได้นะคะก็คือนักเรียนเนี่ยสนใจอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเขาจะมีความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็ เขาเรียกเรียนรู้ได้ไวและสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตจริงได้อย่างมากคือไปสร้างรายได้สร้างอาชีพได้เลยนะคะคืออันนี้ถือว่าเป็นหลักสูตรที่ดีมากนอกจากนั้นเนี่ยเรายังมีห้องเรียนอาชีพ ห้องเรียนอาชีพของโรงเรียนปากคาเจริญวิทยาเนี่ย มีรางวัลการันตีนะคะจากการเข้าประกวดนะคะในรางวัลเกี่ยวกับการบริหารจัดการองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะ ดีเด่นในปีอันนี้ไม่แน่ใจนะคะว่าเป็นปีน่าจะเป็นปีหกห้าหรือ หรือหรือปีหกสี่เนี่ยนะคะซึ่งรางวัลนี้นะคะการันตีว่าการจัดการเรียนการสอนในลักษณะห้องเรียนอาชีพเนี่ย มันตอบโจทย์ความต้องการของนักเรียนนอกจากตอบโจทย์ความต้องการของนักเรียนแล้วเนี่ยยังตอบโจทย์ความต้องการของประชาชนในพื้นที่นะคะเนื่องจากว่าก่อนที่ทางโรงเรียนเนี่ยเขาจะจัดทำหลักสูตรนี้ขึ้นมาเนี่ยเขาได้มีการประชุมผู้ปกครองและสอบถามความต้องการผู้ปกครองว่าอยากให้ลูกหลานในของตัวเองเนี่ยมาเรียนในหลักสูตรอะไรนอกเหนือจากหลักสูตรสามัญนะคะที่ที่มีอยู่นะคะหลักสูตรห้องเรียนอาชีพก็เป็น ในสาขาวิชาไฟฟ้านะคะแมคคาทรอนิกอันนี้นะคะเป็นสิ่งที่ผู้ปกครองแสดงความต้องการมานะคะเราก็จึงเปิดให้มีขึ้นโดยสำหรับการเรียน ห้องเรียนอาชีพ เราก็ได้ทำ เอ็ม โอ ยู กับมหาวิทยาลัยนะคะแล้วก็วิทยาลัยการอาชีพรวมถึงผู้ประกอบการด้วยค่ะผู้ประกอบการเนี่ยจะช่วยต่อยอดเราได้มากคือจะทำให้เด็กเนี่ยได้ไปสร้างเสริมประสบการณ์นะคะ ในขณะที่ตัวเองอ่ะยังเรียนอยู่ นะคะทำให้เขามีความมั่นใจเมื่อเมื่อเขาเรียนจบเนี่ยพูดง่ายๆว่าเขาสามารถนำความรู้เนี่ย เข้าเข้าไปทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมหรือในบริษัทต่างๆที่เปิดรับได้เลยนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่ต้องยอมว่าต้องยอมรับว่าสมัยนี้นะคะผู้ที่มีประสบการณ์เนี่ยจะเป็นผู้ที่ตลาดแรงงานต้องการต้องการรับเข้าไปทำงานนะคะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการศึกษาของโรงเรียนในสังกัดนะคะซึ่งเราจากที่ข้อมูลที่ ผู้ที่ฟังเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าเราได้ สนับสนุนนะคะเราก็ให้ความสำคัญเป็นอย่างมากนะคะนอกเหนือจากโรงเรียนในสังกัดเนี่ย ในเรื่องของการศึกษาเนี่ยองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาของเรานะคะยังเป็นหน่วยงานที่ถือว่าเป็นอันดับต้นๆของประเทศนะคะที่ลงไปให้การสนับสนุนช่วยเหลือโรงเรียนต่างๆวิทยาลัยต่างๆนะคะรวมถึงหน่วยงานต่างๆนะคะในเรื่องของการศึกษาถามว่าเราสนับสนุนในรูปแบบไหนนะคะปัจจุบันนะคะเราสนับสนุนเป็นรูปแบบของการให้งบประมาณนะคะเพื่อนำไปจัดซื้อสื่อการเรียนการสอนเพราะเราเห็นความสำคัญว่าสื่อการเรียนการสอนนะคะถือว่าเป็นอาวุธที่สำคัญนะคะที่จะทำให้คุณครูผู้สอนหรืออาจารย์ผู้สอนในหน่วยงานทางการศึกษาต่างๆเนี่ยสามารถนะคะ สอนนักเรียนหรือนักศึกษาให้มีความรู้ได้ตามวัตถุประสงค์ของ ของหลักสูตรนะคะแล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยมีพฤติกรรมอันพึงประสงค์นะคะอันนี้ก็จะเป็นส่วนที่ที่เราสนับสนุนงบประมาณนะคะให้กับโรงเรียนต่างๆในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา จากที่ผลงานที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะมีมาโดยตลอดจะทำให้เห็นว่าเราไม่ได้ดูแลเฉพาะโรงเรียนในสังกัดเท่านั้นนะคะองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ย ยังมีหน้าที่จัดการบริการสาธารณะด้านการศึกษาเนี่ยโดยการดูแลประชาชนทั้งจังหวัดเราถือว่านักเรียนทุกคนในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาคือประชาชนที่ต้องได้รับการดูแลต้องได้รับโอกาสทางการศึกษาให้มีศักยภาพนะคะแล้วก็มีโอกาสเข้าถึงการศึกษาอย่างเท่าเทียมกันค่ะอันนี้ก็จะเป็นในในเรื่องของการศึกษาค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับและนี่คือรายการที่นี่อยุธยาในช่วงขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพื่อประชาชนพบกันใหม่คราวหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ